สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านครับ มื้อนี้ผมมีควายแม่ลูก แม่ลูกแม่ แล้วแม่เพิ่นก็ท้องนะครับ มานำเสนอ เพื่อผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยงเนาะ แม่นี่สูง 132 บวกลบครับ ท้องสิเข้า 4 เดือนแล้วครับ ท้องกับเพชรเจริญ เอกสารครบเด้อครับ ลูกที่สี่ในท้องครับผม กับลูกสาวเพิ่นนี่ นี่ลูกสาวเพิ่นอยู่ในคอกนี่ นี่ลูกสาวประมาณ 6-7 เดือนแล้วครับ ลูกสาวเพิ่นก็ตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อสองอ่องผูกโบ ถุงเท้าขาวสี่ขาครับ ลูกเพิ่นงามงาม ลูกตัวแม่ครับ ชื่อน้องดื้อเด้นี่ ปวดงาม กินเฟี้ยงเก่ง ปวด แม่เพิ่นครับ แม่เพิ่นส่งลูกดีเด้ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อสองอ่อง ถุงเท้าสี่ขาครับ ขาดกำไลข้างหลัง แข้งขาดีครับ เฮาบ่จำเป็นต้องหาควายลูกแรกลูกสองหรอกครับ นี่ลูกสามลูกสี่นี่ครับ เพิ่นยังส่งลูกเก่ง คือคนนี่แหละ มีลูกผู้แรก เลี้ยงลูกบ่เป็นดอก คือผู้สาวส่ำน้อย สู้เฮามีอายุจักหน่อยบ่ได้ เคยมีลูกมาแล้วจักสองสามคนจั่งซี้ เพิ่นจั่งฮู้จักเลี้ยงลูกตั๊ว โอ้ย ออนซอนลูกเพิ่นเด้ ลูกก็สิหว่าง 111 112 นี่แหละครับ ความสูง ลูกก็งาม นี่เด้อ ส่งลูกดี บ่สูงปานใดครับ 132 บวกลบ อ่างคัก ท้องเพิ่นสิเข้า 4 เดือนแล้ว ท้องเพิ่นโยดครับ ขวัญหาบเงินหาบทองก็มี เบิ่งลำตัว ตัวอ่างตัวยาวครับ แล้วก็มีอัตลักษณ์ครบ ผมพาเบิ่งทางท้ายเด้อ ท้ายเพิ่น ท้ายดีครับ หางพัวหางยาวดี บ่มีตำหนิเด้อครับ หางก็บ่ดอก ขาบ่ทก รับประกันตำหนิครับ ส่งฟรี 100 กิโล พู้นนะ ตัวดี เนื้อตัวเพิ่นดีครับ นมตรงแล้ว ลูกก็ทันเซากินนมดอกหวา ควายบ่ได้เฒ่าเด้นี่ แข้วเต็มปากอยู่ เปิดราคาเกษตรกรครับ 95,000 บาท ต่อรองได้ครับ บ่แม่นว่าต่อบ่ได้ ต่อได้คือเก่าครับ ควายอยู่จังหวัดมหาสารคามเด้อครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งลูกเพิ่นอีก เด้อ เอาเบิ่งท้ายลูกเพิ่นนะครับ ท้ายก็งาม ลูกได้แม่เด้นี่ แม่มันส่งลูกเก่ง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองได้ครับ <coughs> 099-5055470 ครับ 099-5055470 เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ